รางวัลเลข 6 ตัว เลขที่ออกได้แก่ หมายเลข 193851 193851 เลข 5 ตัวได้แก่หมายเลข 93851 93851 เลข 4 ตัวได้แก่หมายเลข 3851 3851 เลข 3 ตัวได้แก่หมายเลข 851 851 เลข 2 ตัวได้แก่หมายเลข 51 51 และเลข 1 ตัวท้ายได้แก่หมายเลข 1 หมายเลข 1 ผลการออกเลขรางวัลหวยเลข 6 ตัวก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปแม่นจะได้สืบต่อทำการออกเลขรางวัลหวยนำสัตว์ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำหน้าที่.